ระวังระวังพี่ระวัง
มันดึงตลอดเวลามันดึงตลอด
ฟิตมากฟิตมากหม่ำสู้ๆนะคะ
ค่ะ
พร้อม พร้อมไปเร็ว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  มาแล้ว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 ไปเร็วไปเร็ว ไป
ต้องผายปอดไหมคะพี่ หายแล้วหายแล้วเหรอคะไหนนึกว่าต้องผายปอด
โหน่งเขามาทำอะไรอ่ะ
ตกลงอยู่ที่โหน่งคนเดียวเลยนะเนี่ยงานเนี้ย
นะ โอ้ ที่ใดมีโหน่งที่นั่นมีทุกข์เลย
เออที่นั่นมีทุกข์เลย
เอาครั้งที่สอง
อ้าวเป็นที่น่ายินดีครั้งที่สองได้ได้ไปสองครั้งเลยค่ะ
สองครั้งเลยนะเนี่ยโอกาสสูงเลย
เออเอาละสิเอาละสิประตู
คุณตู่คุณเท่งต้องได้สองครั้งถึงจะได้เสมอตัว
สอง
พี่ตู่สู้ๆนะคะ
พี่ตู่สู้สู้
มา เอาพี่ตู่กับพี่โหน่งนี่
แน่สาวกรี๊ดสาวกรี๊ด
เอาละ พร้อม
ต่อเลยเดี๋ยวต่อเลย
เตรียมตัวนะพร้อม
โอเค
ไปไปได้
เด็กอยู่ยังเด็กอยู่
อะไรเนี่ย
จะรีบไปไหนเนี่ย เออให้ได้สักรอบนึงอายเนี่ย
โอ้โห
อยู่
ไม่ได้หายใจเลยเลยฮึดฮัด้ชิวมาเดชนะไปแล้วเรียบร้อยทีมตู่นี่ครั้งแรก
โอ เนี่ย เอาครั้งแรกได้ไปหนึ่งครั้งค่ะ เหลืออีกครั้ง
โอ้โหได้ไปเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้หน่องพี่ผมไม่ไหว พี่
เหนื่อยใช่ไหม
ให้เขาตีไปเถอะ
นี่
ให้เขาตีไปเถอะพี่
ขนาดไหวยังเป็นอย่างนั้นนะ แล้วถ้าไม่ไหวนี่ โอ้โห
จะเหนื่อย
จับแล้วก็ทิ้งตัวไปเลยไม่ใช่ไปย่ำอยู่กับที่
เออ
ทำดูนี่ยังไงจับยังไง
ทำยังไง
เนี่ย ไม่ใช่ไปย่ำอยู่นี่ก็ไม่อยู่กับที่เลย
มันมันไปไงอ่ะ
ยกเขาปล่อยอย่างนี้เนี่ย
แหม เสนอจังเลย
ล้ม ล้มไข่โหกันนี่ฮะ ล้มมันล้มเลย
จัง
เอาหม่ำหม่ำสองรอบมาหม่ำหม่ำสองทีเลยยาวเลย
อะไรนะจ๊ะ
คนเดียว
สองรอบเลย
ยังไงตีเขียดให้ได้เลยนะ
ถ้าพี่ไหวนะ
อ่ะถ้าไม่ไหวอ่ะ
พี่จะแตะมือน้อง
โอ้ไม่อยากพูดหรอกพร้อมพร้อมเป็นตุ๊กกี้นะ
อ่ะ
อ่าหม่ำนะพร้อมไปเอาละครับ ทำไม เขาจะอยู่ทำไม
เขาคงเหนื่อยเนาะ
ไม่ตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยตรงเนี้ย
เขาคงเหนื่อยเนาะ
เขามีเด้งไปแล้วมีเด้งกลับเด้งไปแล้วมีเด้งกลับกลับกลับอีกด้วย
น้องบอกความจริงมาแล้วน้อง
โอ้โห
บอกความจริงมา
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
นอนก่อนนอนก่อน นอนพักก่อนหายใจก่อน
บอกความจริงมา
โอ้โหไปไม่ยอมเดินหน้า
ไหว ไหวเปล่า
สู้เต็มที่แล้ว
พักไหมสักสองเดือนเอาโป้งหนึ่งมาแทน
ไม่ไม่อย่างงี้บางคน บางคนคิดว่าโหน่งเขาทำไม่ได้ คุณเอาไปเร่งเขาเองอ๋อเอาตอนนี้ให้โหน่งคนเดียวเดียวๆเลยนะ
พี่หนุ่มทำไม่ได้หนูเชื่ออย่างนั้นค่ะ
เมื่อกี้ใครพูด
คุณตาพูด
ผมเดียวเนี่ย
เดียวๆเลยโชว์
ลองลองที่ลองที่ลองลองลอง
ไม่นง
ชักอย่างเงี้ย
ต้องโอนไปเออ
อย่างเงี้ย
เออ
ชักไปยาวๆชักไปยาวๆอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า
เอาไปสอนไปสอนไปสอน
กระโดดไปข้างหน้าไม่ใช่หรออีฟไม่ใช่ชักนะ
เอาไป ไปคู่กันไปคู่กันไปคู่กัน
อย่างนี้นะคะพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มก็ดึงไอ้ จุกนี้
นะ
ดึงไปข้างหน้าอย่างงี้ ดึงไปข้างหน้า
อิมก็ช่วยพี่เขาดึงสิ
เอ็มเอ็มเอ็ม
อิมอิมอยู่ฝั่งนี้อิมอยู่ฝั่งนี้
เออหันไปฝั่งนู้น
อ่ะ
ดึงไป โอ้คนหนักจริง
โยกโยกดิดูดูโยก
โอ้ยสารพัด
ดึงอ่ะ
โยก
ดึง
โง่โง่นะโง่
น้อง
ตกลงไม่รอดไม่รอด
เรื่องเรื่อง
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เรื่องนี้โง่โง่เรื่องอื่นเนี่ยซอกซอกแซกแซก
รวมคะแนน
รวมคะแนนนะคะคุณตู่เมื่อกี้ก็เลยได้ไปสองครั้งเพราะนั้นรอบนี้คุณบุ๊กฝนหนึ่งคะแนนคุณอิมศูนย์และคุณตู่หนึ่งคะแนนค่ะ
อ่ะ โอ้ ได้สองคนสองคะแนนเท่ากันไป
อ่าหนึ่งคะแนนเท่ากันอ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณนะคะ
สองคน
Hopper Ball จาก Up to You Party นะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นี่เอื้อเฟื้อกันมาสนุกสนานค่ะ
ไปต่อเลย
ไปที่ตู้มหาสมบัติกับ